โอเคนะครับมาดูสรุปค่าของสี ในลักษณะสีแฟชั่น ด้วยเทคนิคขั้นตอนเดียวกับการเหลือบมิติเดี๋ยวจะให้ดูลายเส้นนะครับใช้เทคนิคลงนะครับ ใช้เทคนิคลงคือขั้นตอนเดียวไม่จำเป็นต้องล้าง กับคุณลูกค้านะฮะของอาจารย์ที่ เมื่อกี้นี้นะที่ตัดตอนเมื่อกี้นี้นะครับก็นัดกันว่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับก็เสร็จแล้วนะฮะแต่ไม่ได้เกลี่ยไม่ได้ล้างนะฮะใช้ขั้นตอนเดียวในการลงทีเดียวเลย นะครับ ก็สวัสดีสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาทุกท่านนะครับ ก็สรุปงานนะครับสรุปงานเอานะฮะ จะเป็นลักษณะของเบสเข้มแล้วก็เหลือบมิติเข้าไป นะครับ แต่ใช้ขั้นตอนเดียวในการ mix นะครับเป็นลักษณะการ mix สีสี นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านนี้โดยที่ไม่ต้องมาเคลียร์นะฮะ ผมเดิมจะเป็น ผมสีขาว นะครับแล้วก็ ปลายจะเป็นลักษณะออกสีทองแดงนะฮะ นะครับ โปรโมชั่นใหม่ลงให้แล้วนะครับโปรโมชั่นใหม่นะปิดโปรโมชั่นเก่าแล้วนะครับปิดโปรโมชั่นลด 50% ฟรีอุปกรณ์ 15 รายการนะครับเป็นโปรโมชั่นใหม่แล้วนะแต่จริงๆถึงจะเรียนราคาเต็มก็คุ้มนะครับ ถึงจะเรียนราคาเต็มก็คุ้มนะฮะ แล้วสำคัญคือเพื่อนๆจะได้เรียนกับตัวอาจารย์เลยนะโดยตรง นะครับหรือที่รู้จักกันคือเทพกรรไกรประเทศไทยอยู่แล้วนะฮะ
แม่
โอเค อย่างที่บอกกันนะครับก่อนที่จะ ส่งลูกค้า นะครับก่อนที่จะจบงาน นะครับส่งลูกค้า นะฮะเราจะต้องเช็คนะฮะทุกท่าน นะครับ hair stylist ทุกท่านน้องๆเพื่อนๆทุกท่านจะต้องเช็คงานให้ละเอียด ที่สุดนะครับก่อนที่จะปล่อยลูกค้าออกไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ เราก็จะทำการแต่งนะครับในลักษณะ บางส่วนอะไรต่างๆเช็คดูให้ดีๆนะครับเช็คดูให้ดีๆว่าเป็นลักษณะไหนยังไง นะครับ นะครับต่างกันไหมครับต่างกันกับตอนที่ ก่อนทำแล้วมาดูทรงเสน่ห์ของรูปทรง นะครับเสน่ห์ของรูปทรงเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูโดยรวม นะครับ สีที่ mix ไปจะเป็นสีลักษณะแฟชั่นนะครับเป็นลักษณะ base เข้ม แต่ว่า โดยรวมทั้งหมดคือสีสีนะครับในการ ที่อาจารย์สร้างสีนี้ขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าอาจารย์ นะครับเป็นการ mix สีสี่สีโดยที่ไม่ใช้การเคลียร์การล้างการอะไรใดๆนะครับ เป็นเทคนิคนะก็จะอยู่ในลักษณะของเคมี advance สำหรับท่านที่ลงเคมี นะครับส่วนในลักษณะของรูปแบบการ create งานการออกแบบดีไซน์การตัดซอยก็จะอยู่ในคลาสของ เทคนิคการตัดซอย นะครับ ถ้าดูได้นะดูแฟชั่น อันนี้ยังเดี๋ยวสองน้ำชมพูสีจะหม่นลงคือ ในลักษณะของ เฟดลงอีกนิดหนึ่งนั่นคือสีที่สมบูรณ์แบบสวยวันนี้ครับมันจะหม่นเพราะมันมีลักษณะของการเหลือบมิติ ของเขาเข้าไป นะครับ แต่ผมขาวไม่มีเหลือ สังเกตไหม
เอากรรไกรเอากรรไกรในกระเป๋า
ครับ ผมขาวไม่มีเหลือแล้ว นะครับโอเค นะครับ มาดูใกล้ๆกันนะครับมาดูใกล้ๆนะฮะก่อนที่จะเซตเดี๋ยวจะทำการเซตให้ดูด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ได้วางตำแหน่งอะไรมากแต่เพียงมันอยู่ที่การ mix สีและการลง นะครับ mix สีและการลง ในขั้นตอนเดียวคือหมายถึงไม่ได้ใช้ในลักษณะของการ แบบหลายขั้นตอนอะไรไม่ใช่ส่วนในลักษณะรูปแบบการตัดซอยก็คือเน้นที่ลายเส้นมิติความเป็นธรรมชาติ
ไม่แสบหนังศีรษะด้วยใช่ไหมคะ ไม่แสบ
นะครับทำสีที่นี่คือไม่ต้องกังวลนะฮะธรรมดาอาจารย์มีตัวลดค่าไฮโดรเจนนะครับวิตามินก็คือใช้ขั้นตอนการบำรุงในระหว่างการทำ ผมไม่เสียตั้งแต่วิธีการทำและบำรุงผมเก่าไปในตัว นะครับ แต่ส่วนลักษณะของสีผลิตภัณฑ์อะไรต่างเพราะอาจารย์ไม่มี คืออาจารย์ใช้หลากนะการเรียนเทคนิคเคมีของอาจารย์สามารถใช้ได้ทุกผลิตภัณฑ์ไม่ต้องอิงแบรนด์เพราะว่าการเรียนเนี่ยการเรียนรู้เป็นกลางมาดูเงาเส้นโทษนะครับขอเวลานี้หนึ่ง ตรงไหนเห็นชัดกว่า
ชัดเนาะ
นะครับเนี่ย การตัดซอยผมที่ดีเนี่ยเห็นไหมฮะสะบัดนะครับเอามือเกา ยังไงก็เป็นทรง นะครับเนี่ยยังไงก็คือมีลายเส้นความผิวนะฮะรูปแบบการตัดซอยอยู่ในไลฟ์ที่แล้วอยู่แล้วนะฮะ นะครับวิธีการตัดซอยง่ายๆ นะครับด้วยวิธีคิดง่ายๆยังมีหลากหลายลักษณะความสามารถหลากหลายระดับคลาสการเรียน นะครับให้เพื่อนๆได้สัมผัส นะครับโปรโมชั่นเก่าหมดแล้วนะครับคืออาจารย์เอาโปรโมชั่นใหม่ลงให้แล้ว นะครับก็เข้าดูได้ทางเพจเลยมาดูการเซตผมด้วยมือดูลายเส้นการจับลายเส้นจะๆนะครับเห็นชัดๆว่าการตัดซอยเป็นยังไง นะครับแต่การตัดซอยเนี่ย คือไวอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า ไวด้วยคุณภาพ นะครับ ไม่ว่าลักษณะของความเป็นมืออาชีพเนี่ย นะครับการตัดซอยจะลีลาแค่ไหนนะครับจะบุคลิกอย่างไงจะอะไรยังไงก็ตามนะครับบทสรุปผลสุดท้าย นะครับต้องมีงานที่สวยงามเป็นหลักนะฮะแต่ถ้ามีงานที่สวยงาม แล้วมีความคล่องตัวที่สูง บอกได้เลยอยู่ที่ไหนนะครับ ก็สามารถที่จะ ประทับใจลูกค้าในย่านนั้นๆได้หมด นะครับ
แล้วมันทำไมนะเวลาหนูกินขนมอ่ะ
ฝีมือเป็นสิ่งสำคัญ นะครับ
หนูหิวเฉยๆ
โอเค
หนูไม่ได้หิวหนูอยากกินเฉยๆ
แฟชั่นแบบนี้ <laughs>
เดี๋ยว
นะครับ
ก่อน
โอเคมาดู
หนูหิวขนม
แม่รู้เดี๋ยวค่อยคุยแม่รู้ อืม ข้างบนไงลูก
ค่ะเทียบเลย
นะครับทัดหูได้นะทัดหูได้นะครับ
โอเค
ทัดขึ้นได้ นะครับ แต่นี่จะให้ดูลักษณะของความ งานที่สมบูรณ์ เล่นแมสเขาแล้วจ้ะนะ <laughs> นะครับโอเคนะครับเรามาดูที่แบบไม่ต้องทัด นะครับ
สวยมาก
ก็สำหรับท่านใดที่ต้องการเป็นช่างทำผมมืออาชีพในยุค 5.0 ทั้งผมหญิงผมชายครอบคลุม นะครับพบกับอาจารย์ได้หรือที่รู้จักกันคือตำนานแห่งกรรไกร
เอาไปเล่นตอนกลางคืน
นะครับ ได้ที่บ้านครูพัฒนะเทพกรรไกร นะครับนิคมเมืองใหม่บางพลีนะครับสมุทรปราการ นะครับ โอเคอ่ะ โดยรอบ หมดเลย ก็หวังว่าไลฟ์นี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับช่างทำผม ทุกท่านนะครับทั้งช่างผมร่วมอาชีพแล้วก็ คุณลูกค้าที่อยู่ในเพจนะครับและเพื่อนๆต่างอาชีพนะครับ หลายๆท่านได้ไม่มากก็น้อยแล้วพบกันที่บ้านครูพัฒน์เทพกรรไกร บาย